เมื่อเวลา 15 นาฬิกาวานนี้ร้อยตำรวจเอกวิทยาสิริเทพรองสารวัตรปราบปรามสภ.เมืองอุดรธานีนำกำลังออกตรวจสอบที่โรงแรมมีชื่อแห่งหนึ่งซอยเพาะนิยม1ถนนโนนพิบูลเขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ หลังได้รับแจ้งว่ามีขโมยเข้าไปงัดขอบหน้าต่างอลูมิเนียมโดยควบคุมตัวคนร้ายเอาไว้ได้ที่เกิดเหตุค่ะเป็นโรงแรม 4 ชั้นจำนวน 35 ห้องแต่หยุดให้บริการมา 2 ปีในช่วงของการระบาดโควิด -19 มีผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานเขตงานเทพารักษ์สภ.เมืองอุดรธานีควบคุมชาย 2 คนทราบชื่อภายหลังค่ะคือนายอนุชิตอายุ 36 ปีชาวจังหวัดนครพนมและนายอรุณอายุ 53 ปีชาวจังหวัดอุดรธานีได้ลักลอบเข้ามางัดขอบประตูและหน้าต่างอลูมิเนียมยัดในกระสอบปุ๋ยและกำลังจะเตรียมหลบหนีค่ะ สอบสวนนายสุรสารอายุ 54 ปีผู้ดูแลโรงแรมนะคะบอกว่าโรงแรมเปิดให้บริการมาประมาณ 10 กว่าปีค่ะแต่มาปิดในช่วงโควิดระบาด 2 ปีเจ้าของเตรียมที่จะรีโนเวทโรงแรมใหม่แต่ก็ได้หยุดไปค่ะเพราะว่าได้เปลี่ยนใจจะขายกิจการซึ่งระยะเวลา 2 ปีนะคะก็ได้มีคนเร่ร่อนเข้ามาพักอาศัยและเข้ามามั่วสุมอยู่ในโรงแรมจากนั้นค่ะก็ขโมยทรัพย์สินภายในโรงแรมไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องพักอุปกรณ์สำนักงานสายไฟเหล็กและอลูมิเนียมโดยก่อเหตุมากกว่า 10 ครั้งทั้งจับได้และจับไม่ได้ค่ะรวมค่าความเสียหายประมาณ 7-8 ล้านบาท ครั้งนี้ค่ะชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงได้โทรแจ้งตำรวจและจับคนร้ายเอาไว้ได้พร้อมกับของกลาง โดยคนร้ายทั้งสองนะคะให้การว่าพวกตนเองค่ะทำงานก่อสร้างช่วงนี้ตกงานจึงได้ชวนกันปั่นจักรยานหาเก็บของเก่าไปขายผ่านมาพบโรงแรมร้างไม่มีคนพักอาศัยจึงได้ชวนกันเข้ามางัดเอาขอบหน้าต่างและขอบประตูอลูมิเนียมเพื่อจะเอาไปขายหาเงินใช้ค่ะแต่ก็มาโดนตำรวจจับจึงได้แจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์พร้อมกับควบคุมตัวไปโรงพักส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ก็โดนจับไปหลายชุดแล้วเหมือนกัน
อ๋อมีคนมาก่อเหตุกี่ครั้งแล้วครับอยู่นี่
ครับ โอ้น่าจะเกิน10มั้งครับ
อืม
ครับ
ครับเราอยากจะฝากถึง ผู้ดูแลกฎหมายยังไงไหมครับว่าให้เข้ามาตรวจตาอะไรยังไงบ้าง
ก็อยากฝากให้ช่วยๆกันดูแลให้หน่อย
อืม
หรือบ้านใกล้เรือนเคียงอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่าตอนแรกนี่เห็นว่ามีคนข้างเคียงโทรไปแจ้ง
ใช่ครับครับ
อ๋อเพราะมีคนมาก่อเหตุครั้งนี้เนี่ยจริงๆมีมาก่อนแล้วเมื่อวันก่อนใช่ไหมครับ
วันก่อนก็มีมาแต่ไม่เห็นตัวครับ
อ๋อมาแต่วันนี้ดันมาเจอพอดีเราตีเป็นมูลค่าความเสียหายเราตั้งแต่มันเกิดการเสียหายมามีการขโมยมาประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับผม ครับผม โอ้น่าจะ7-8 ล้านนะครับทั้ง
โอ้
แอร์ทั้งกระจกทั้งสายไฟทั้งอาคารทั้ง ทุกอย่างทั้งทีวี
อืม นี่
ตู้เย็นที่มันสูญหายไปบ้าง